ช่วงคลิป Battle คลิปนี้ ขณะที่เพื่อนๆกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางท่องเที่ยวจนถึงวัดแห่งหนึ่ง และได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้แทนความทรงจำแต่คลิปนี้กลับปรากฏบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาซึ่งมันได้เปลี่ยนความทรงจำในวันวานแห่งความสุขให้กลายเป็นความทรงจำที่สุดแสนเลวร้ายเลยทีเดียว ถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมลองสังเกตด้านขวาให้ดีครับ
ถ้าท่านตั้งใจฟังดีๆมันจะดังขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้เป็นใครเนี่ยอันนี้เป็นใครเนี่ย อันนี้เป็นใคร
เขาไม่ได้นอนหลับตาเฉยๆนะครับ
จนทำให้ตากล้องแทบเป็นลมเลยทีเดียว
ของคริสนะฮะแม่งเขน
อืม เมียนอนได้เลยเมีย
ดูให้ดีนะครับ ขณะที่ถ่ายอยู่นี่คือตอนดึกนะครับคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัว นะครับ
ดูนะครับนี่ครับดูครับโอ้โห ดูฮะ สยองมากดูอีกที
ใจฟังดีๆมันจะดังขึ้นเรื่อยๆ
และต้องการอะไรกันแน่
กอดอยู่เนี่ยพี่ป๋อง นี่ไงกอดอยู่นี่ไง
ต้องให้เลย
ดูดิ
อันนี้หัวเขาป่ะ
หัวดิ
อ๋อเหมือนเขากอดอยู่เนี่ยเหรอ
มากันสองคนนะฮะคนหนึ่งไหว้คนหนึ่งถ่ายอีกคนโผล่มาอย่างเงี้ย
มากอด
อันนี้ต้องให้เลย
ดูดิ
เหมือนกับกระโดดกอด
ใช่น่ากลัว